เรามาดู แบคโฮขึ้นจากน้ำครับหลังจาก ล้างรถเสร็จครับ วันนี้พักงานครับเอารถลงสระเลย โอ้น้ำกระเพื่อมแล้ว อาบน้ำเลยครับตอนนี้ มาดูแบคโฮอาบน้ำครับ เขามีแต่ให้คนเล่น วันนี้มาทำงานอยู่ ภูหินครับ ล้างหน่อยครับ โอ้เป็นตาเย็นแท้ เป็นตาเย็นดีครับ เรียบร้อยครับ เดินกลับบ้านแล้วพักแล้วครับรอทรายครับ กับงาน นี้ได้งานนี้ครับสันเขื่อนครับนะ พักครับ ไปจอดก่อน หลังจากล้างเสร็จแล้วครับ PC 160 LC ต้องเดินเบาๆครับเพิ่งล้างเดี๋ยวเปื้อนครับ นี่ครับ จอดข้างๆเทเลอร์ครับ ดูครับไปทางไหน เราจะพาไป ถึงที่จอดเลยครับ แหล้างสะอาด เลยครับแขน ตัก ไม่มีดินเลยครับดูแลรถอย่างดีครับ เหลือแต่ล้อตะขาบเลยครับที่ยังติดดินอยู่ ร้อยครับ ไปเดินตรงได้ เดินช้าๆนะครับฝุ่น <laughs> เพิ่งล้างเดี๋ยวเปื้อนเหมือนเดิม พับหัวครับ เรียบร้อยครับ จอดข้างๆเทรลเลอร์ครับ ยังไงฝาก กดติดตาม Subscribe กดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ ใหม่ๆมาให้รับชมครับ สวัสดีครับ โอ้มีเพะด้วยครับ นี่ครับเพะลำบาก ครับนี่ครับงานสานเขื่อนครับ เดี๋ยววันไหนขุดเดี๋ยวมาถ่ายให้ รับชมครับสวัสดีครับ